รวมพลังเพื่อโลกสวยด้วยพลังงานทดแทน โลกของเราแสนดี อยู่มานับล้านปี จวบจนวันนี้พลังงานก็มีวันหมด เราควรประหยัดทรัพยากรกันไว้ หันหน้ามาใช้พลังงานทดแทนกันดีกว่า ลองใช้กังหันลม
เพื่อผลิตไฟฟ้า
ลองใช้พลังแสงแดดเถิดนะ
ใช้เซลล์สุริยะไง
เรา มาช่วยกันรักโลกของเรา ด้วยการใช้พลังงานทดแทน รวมพลังเพื่อโลกสวยด้วยพลังงานทดแทน
ตอนสาวน้อยจากต่างดาว อืม มืดเร็วจังเลยอ่ะ
อืม
ฟ้ายังสว่างอยู่แท้ๆเลย
อืม แล้วว่าถ้ามีไฟฟ้าก็ดีนะสิอืมอืมอืม
กล้า ป้อม มาดูอะไรนี่เร็ว
อืม ไม่มีอะไรหรอกมั้ง อาจจะเป็นแสงสะท้อนจากกระจกก็ได้ อย่าไปสนใจเลย
แต่บนภูเขาไม่น่าจะมีกระจกนะ อืม
สัญชาตญาณนักสืบของเราบอกว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอน
อืม ว่าแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอา ไม่ไปอ่ะ เออ
อืมอืม อืม
อืม เราว่าไม่มีอะไรหรอก กลับกันเถอะ อืม เย็นแล้วอ่ะ เดี๋ยวแม่เป็นห่วงนะ
หยุดพูดแล้วเดินตามมาเงียบๆเถอะกล้า
กินขนมปิดปากไหม อืม
เฮ้ย มนุษย์ต่างดาว
เฮ้ย มนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาว
มีรายงานข่าวว่าขณะนี้ยังไม่พบตัวเจ้าสัวนิรันดร์ที่หายตัวไป ทนายส่วนตัวของเจ้าสัวนิรันดร์ยังไม่ให้ข้อมูลใดๆในขณะนี้
โอ้แปลกจริงๆนะครับพ่อ อยู่ดีๆมหาเศรษฐีอย่างเจ้าสัวนิรันดร์ก็หายตัวไป
นั่นสิ แต่ก่อนยังเห็นออกงานอยู่บ่อย
อ๋อผมผมเจอ
อ๋อ
ๆฮะ
มนุษย์ต่างดาวที่ภูเขาหลังหมู่บ้านครับพ่อ อ๋อผมเห็นจริงๆนะตัวหนึ่งสูงเท่าเสาไฟ
เหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อีกตัวหัวใหญ่เท่าถาดเลยนะครับ
แม่เราบอกว่าปกติพวกชาวบ้านบนภูเขาต้องลงมาซื้อของซื้อน้ำมันใช้แต่ไม่มีใครเห็นพวกเขามานานแล้วนะ
หรือว่าจะโดนมนุษย์ต่างดาวจับตัวไป
ถ้างั้นพวกเราอยู่ห่างๆแถวนั้นกันดีกว่านะ
เราต้องรีบลงมือต่างหากล่ะ เพราะนี่อาจเป็นแผนครองโลกของพวกนั้นก็ได้ ฮะ เฮ้ย อะไรนะ ไปกันเถอะพวกเรา ตามไปดูกันดีกว่า
อืมมาเร็วมาเร็ว
ดูสิกำลังเก็บข้อมูลใหญ่เลย คงเพิ่งเคยเห็นอาหารของชาวโลกมั้ง
โอ้ น่าจะกำลังวิเคราะห์ส่วนผสมนะป้อมนายว่ายังไงอะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเจ้าโตนั่นอมยิ้มของฉันนะ เฮ้ย
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
เออเกือบไปแล้ว
ดูเหมือนเขากำลังเก็บตัวอย่างพืชบนโลกอยู่นะ
เห็นไหมพวกนั้นเป็นมนุษย์ต่างดาวจริงๆด้วย
กลับมากันแล้วรีบซ่อนตัวเร็ว
เฮ้ย ฮึบฮึบฮึบ
ฮะ
ฮึบฮึบฮึบ
ฮะ
ฮึบ เอ้ย
อืมทำไมมันมืดอย่างนี้
โอ้ยมืดจังเลยอะเฮ้ย
ทำไมมันปิดเองได้อะ
เฮ้ยรถจอดแล้วอะ
ฮะ
เอาไงดี
หืม เฮ้อ
ฮะ
โอ้โห
อะไรอะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้โห
โอ้เราอยู่ที่ไหนกันเนาะ
เออเอ้ย
ฮะ
ฮะ
พวกนั้นมากันแล้วอะรีบพรางตัวเร็ว
หลบแล้วหลบแล้ว
อืม
ซุบซิบซุบซิบซุบซิบ
เออเออเราบังเอิญผ่านมาเฉยๆอะไม่เห็นอะไรเลยนะครับเออ
ใช่ใช่แผนการยึดครองโลกอะไรไม่รู้ทั้งนั้นน่ะ
เออเออเออไม่รู้อะ
ซุบซิบซุบซิบซุบซิบ
คุณหนูบอกว่าให้จับพวกเธอไปผ่าตัดทดลอง
ไม่
ไม่
ไม่นะ
นะปล่อย
นะปล่อยพวก
ปล่อยพวกเราไป
พวกเราไปเถอะ
เราไปเถอะ
เถอะเราจะ
เราจะ
เรา
ไม่บอก
ไม่บอกใคร
จะไม่บอกใคร
ใคร
อะ
ซุบซิบซุบซิบซุบซิบ
คุณหนูล้อเล่นไม่มีการทดลองอะไรหรอก
แล้วพวกคุณมาทำอะไรกันที่โลกล่ะ
แล้วจะให้พวกเราไปอยู่ที่ไหน
เออก็พวกคุณเป็นมนุษย์ต่างดาวอ่ะก็ต้องอยู่ที่ดาวของคุณสิ
ใครบอกเราก็เป็นมนุษย์โลกเหมือนพวกเธอนี่แหละ
อ้าวพูดได้นี่แล้วทำไมไม่พูดเองซะแต่แรกเล่า
ก็เพราะเราสั่งไว้ว่าไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้า ขอโทษที่แกล้งพวกเธอนะเราชื่อลูน่าและพวกเธอล่ะชื่ออะไร
เราชื่อพลอยหมอนี่ชื่อต้นกล้าส่วนตาอ้วนเนี่ยชื่อ
อืม
ปอมแล้วเราเราชื่อปอม
<laughs>
ที่นี่คือนิคมเซลล์แสงอาทิตย์ที่คุณพ่อของเราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นต้นแบบเมืองในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม
เซลล์แสงอาทิตย์
แผงพวกนี้แหละที่เรียกว่าเซลล์แสงอาทิตย์ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ส่วนเนี่ยก็คือรถพลังงานแสงอาทิตย์ไม่ต้องเติมน้ำมันแล้วก็ไม่ปล่อยควันเสียด้วย
ว้าว โอ้โห
คุณพ่อเราอยู่ที่หอควบคุมนี่แหละถ้าพวกเธอสงสัยอะไรถามเขาได้เลยนะอ๋อโน่นไงมาแล้ว
ผมชื่อนิรันดร์ ยินดีที่ได้รู้จัก
เจ้าสัวนิรันดร์ที่หายตัวไปอย่างลึกลับนั่นเหรอ
ผมไม่ได้หายไปไหนหรอก แค่มาทุ่มเทเวลาให้กับการพัฒนานิคมแห่งนี้จนไม่ได้ออกไปเจอใครเท่านั้นเอง
ด้วยเซลล์แสงอาทิตย์นี่น่ะเหรอคะ
ใช่แล้ว ผมกำลังทดลองสร้างชุมชนที่ทุกอย่างใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ รวมถึงพัฒนาอุปกรณ์ที่นำพลังงานจากแสงอาทิตย์มาใช้งานให้มีราคาถูกลงเพื่อให้เป็นพลังงานทดแทนที่คนทั่วไปสามารถใช้กันได้ การนำพลังงานจากแสงอาทิตย์มาใช้งาน มีหลักการทำงานง่ายๆ คือ นำเซลล์แสงอาทิตย์ที่สร้างจากสารกึ่งตัวนำมารับแสงอาทิตย์ เมื่อแสงตกกระทบโดยตรง สารกึ่งตัวนำจะทำหน้าที่เปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยแยกประจุไฟฟ้าบวกและลบออกจากกัน ทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าที่ขั้วทั้งสองของเซลล์แสงอาทิตย์นำขั้วไฟฟ้าไปต่อเข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสตรง เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรก็จะทำให้อุปกรณ์เหล่านั้นสามารถทำงานได้ครับ หากต้องการสำรองพลังงานไฟฟ้าไว้ใช้ เราก็สามารถนำแบตเตอรี่มาเชื่อมต่อ เพื่อทำหน้าที่เก็บประจุไฟฟ้าที่เกิดขึ้นได้ และควรเลือกใช้แบตเตอรี่ที่ถูกออกแบบเพื่อใช้งานกับพลังงานแสงอาทิตย์โดยเฉพาะ หากเราต้องการใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสสลับทั่วไป ก็เพียงแค่นำไปผ่านเครื่องแปลงไฟฟ้ากระแสตรง ให้กลายเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ก็จะสามารถนำมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านได้แล้วล่ะครับ เดี๋ยวนี้ชาวบ้านที่อยู่นอกเมืองก็เอาเซลล์แสงอาทิตย์ที่ผมผลิตนี่แหละไปทดลองใช้กัน พวกเขาเลยไม่ต้องลงไปซื้อพลังงานในเมืองกันอีกไง
อ๋อที่ชาวบ้านหายไปก็เพราะเขามีเซลล์แสงอาทิตย์ใช้กันแล้วนี่เอง
ใช่ แล้วสักวันหนึ่งผมจะพัฒนาให้เซลล์แสงอาทิตย์นี้มีราคาถูกลงจนทุกบ้านสามารถติดตั้งเองได้ และพลังงานทดแทนก็จะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป
ใช่ พ่อบอกว่าเวลาที่พวกเราโตเป็นผู้ใหญ่ แสงอาทิตย์นี่แหละ จะกลายเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญในชีวิตประจำวันของพวกเราเลยเชียวละ
นี่ก็เย็นแล้ว ได้เวลากลับบ้านกันแล้วมั้ง เดี๋ยวผมจะให้คนไปส่งเอง
แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหมอะ
ได้เจอกันอีกสิ ก็เราเป็นเพื่อนกันแล้วนี่นา ใช่ไหม
ไว้ว่างๆ ลูน่าไปเยี่ยมบ้านต้นไม้ของพวกเราบ้างนะ
ไม่เอาอะเราไม่กล้า
แค่เดินเข้าไปมันยากตรงไหนกัน
นี่กล้ากล้าหน่อยสิ เป็นลูกผู้ชายซะเปล่า
อ่ะแทนนั้นที่ป้อมทำตกวันนั้นไง
โอ้โห น่าทึ่งมากเลยนะครับ
ก็ยังมีอะไรที่ต้องปรับปรุงกันอีกเยอะแหละนะ
เออแล้วทำไมเจ้าสัวถึงมาเลือกพัฒนาการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ล่ะครับ
ผมมองว่าพลังงานแสงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานที่ได้มาฟรีและไม่มีวันหมด สามารถนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนเพื่อช่วยลดการปล่อยมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมได้อีกทางหนึ่ง ที่สำคัญยังเหมาะกับทุกพื้นที่ที่มีแสงแดดส่องถึง ติดตั้งง่าย แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ติดอยู่แค่ตอนนี้อุปกรณ์ที่ใช้งานยังมีราคาแพงอยู่เท่านั้นเอง
ใช่ครับ ในปัจจุบันมีการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ทดแทนพลังงานไฟฟ้ากันอย่างแพร่หลายมากขึ้น เช่น ไฟส่องสว่างในบ้านพักอาศัย หรือไฟส่องถนนสาธารณะ และก็สัญญาณไฟจราจรด้วย
ใช่ใช่ เหมือนอย่างรถพลังงานแสงอาทิตย์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อทดแทนพลังงานจากน้ำมัน
ทุกวันนี้พลังงานทดแทนไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะครับ ไม่แน่นะครับ ต่อไปอีกสัก ยี่สิบ ปี เราอาจจะได้เห็นรถพลังงานแสงอาทิตย์วิ่งกันอยู่เต็มถนนเลยก็ได้
เมื่อมองดูนิคมแห่งนี้ ผมก็เหมือนได้เห็นอนาคตของโลกและลูกหลานเราเลยล่ะครับ
เออ <laughs> ครับ ผมก็เห็นแล้ว อนาคตของลูกหลานของเรา